ศรัทธาเขาก็มีทำบุญทำทาน ประจำความเพียรเขาก็มีตั้งใจปฏิบัติทุกวันเก็บรายละเอียดสูงมากในการปฏิบัติไม่ใช่อีหลงชงเชงไปทำเรื่องทำราวนี่ความศรัทธาดีแต่ความเพียรไม่ดีก็ไม่ได้ แล้วก็สติการรู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ในทุกขณะ สมาธิก็ทำอะไรก็ด้วยความตั้งใจไม่ทำเพื่อจะเลิกไม่ทำเหนื่อยแล้วก็เลิกเบื่อแล้วก็เลิกไม่ใช่ ตัวไหนเหนื่อยก็ศึกษาเรื่องเหนื่อยต่อไปตัวไหนขี้เกียจก็ศึกษาเรื่องขี้เกียจต่อไปตัวไหนมันคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านก็ศึกษามันต่อไปเนี่ย นี่เขาเรียกว่าคือเพียรแบบแบบจับ ขึ้นหลัง ถ้าว่าไปคือไม่ได้ ไม่หยุดรถกลางทางพอรถลงตรงนี้ปั๊บไปขึ้นคันนี้ลงนี้ก็ขึ้นคันนี้ พอมันเบื่อปั๊บเอาจับตัวเบื่อขึ้นมาเป็นวิจัยต่อเลย มันขี้เกียจปั๊บเอาจับความขี้เกียจมาวิจัยต่อพอเหนื่อยปั๊บจับความเหนื่อย หมายความขึ้นรถต่อต่อต่อมันก็ไปถึงเป้าหมายไวใช่ไหม บางคนมันเบื่อปั๊บก็หยุดตรงนี้ไม่เอา เบื่อ <laughs> ขยันมาเลยค่อยไปทำเหมือนกับว่าขึ้นรถไปลงตรงนี้ก็แช่อยู่ตรงนั้นนะไม่ยอมหารถต่อไปก็นอนเล่นอยู่สถานีรถไฟ <laughs> ไม่ยอมต่อรถเข้ากรุงเทพนี่ลักษณะนี้ความเพียรมันก็ไม่ต่อเนื่อง อพอเกิดอุปสรรคตัวไหนก็ไปหยุดแค่ตัวนั้นง่วงมาฉันก็นอนดีกว่า ฟุ้งซ่านมาฉันก็ไปทำเรื่องอื่นดีกว่าแทนที่จะศึกษาเรื่องฟุ้งซ่านต่อไป นะ ลักษณะเงี้ยมันก็เลยว่าอ๋อปัญญา สำคัญ นะปัญญา เพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณสมบัติอย่างน้อยเนี่ยขอให้มีห้าตัวนะหนึ่งศรัทธาสองความเพียร สามสติสมาธิปัญญา ส่วนสติสมาธิปัญญานี่เป็นผลนะ ส่วนมันจะมีมากน้อย หรือได้ดีแค่ไหนอยู่ที่เหตุคือศรัทธาและความเพียร ถ้าศรัทธาถูกต้องความเพียรถูกต้องสติสมาธิปัญญาถูกต้องไปด้วย นะ เมื่อรู้หลักอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเยอะนะ เพราะฉะนั้นมาถึงทำงานได้ทั้งวันเพราะอะไรเพราะมันได้ทำความเพียรไปด้วย บอกหลวงพ่อไม่เห็นปฏิบัติเลยเอาแต่งงานมันจะปฏิบัติยังไงว่าเราปฏิบัติทั้งวันแต่เขาไม่รู้ว่าเรากำลังปฏิบัตินะ ไม่รู้แต่ว่าสำหรับคนใหม่อย่ามาทำแบบหลวงพ่อไม่ได้นะเสร็จเลยเพราะอะไรเพราะยังไม่ชำนาญในการจับสติ ไม่ชำนาญในการจับสมาธิไม่ชำนาญในการจับปัญญา เพราะฉะนั้นเราคนคนคนใหม่ๆเนี่ยถ้ายังไม่ชำนาญอย่าเพิ่งไป โหมงานเยอะถ้าโหมงานเยอะไปไง ก็ทำให้เราไป หลุดไปในงานเอางานเป็นตัวตน ในขณะทำงานใครมาเบรกมาว่าปั๊บนี่ขึ้นเลย หลุดเลยทันที แค่นี้ทำอะไรไม่เข้าเรื่องเลยขยันไม่เข้าเรื่องเลย หลุดเลย แต่ถ้าเราคนที่ชำนาญแล้วเนี่ยอะไรกระทบกระแทกเขาจะชมเขาจะว่าเขาจะด่าเขาจะนินทาเขาจะอะไรไม่สนใจสนใจทำไงฉันได้รู้สึกตัวไปเรื่อยๆเนี่ยที่ว่าคนใหม่คือคนยังไม่ชำนาญแม้จะปฏิบัติมาสิบปียี่สิบปีก็ตามถ้าไม่ชำนาญในการประคองความเพียรแล้วถือว่าใหม่นะถือว่ายังใหม่อยู่ แต่ถ้าปฏิบัติสามปีห้าปีชำนาญในการประคองความเพียร ก็ถือว่า มีเป็นเก่าละเพราะประคองเป็นวัดกันที่ชำนิชำนาญในการทำไม่ได้วัดกันวันเดือนปีนะการปฏิบัติเนี่ย วัดกันทำเป็นหรือไม่เป็น บางคนขับรถมาสิบปียี่สิบปียังไม่เป็นรถเลยใช่ไหมเหยียบเกียร์เดียวขึ้นเขาลงห้วยรถก็พังไวนะขับรถคันไหนพังคันนั้น แต่สำหรับคนที่ชำนาญขับรถมาสามปีห้าปีคล่องขับรถแล้วปรากฏว่ารักษารถได้ดี มีความปลอดภัยสูงรถซื้อมาทีก็โยมประจวบกับโยมเปี่ยมเนี่ยเขาซื้อรถสมัยเขาแต่งงานกันนะรถเบนซ์อ่ะ จนปัจจุบันรถคันนั้นยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย อ่ะเขาก็ยังใช้อยู่ โอ้นี่เขาเรียกว่ามีความชำนาญในการใช้เพราะเขาเป็นช่างไฟฟ้าด้วยก็รู้เรื่องรถดี เรื่องการปฏิบัติก็เหมือนกันถ้าเราทำด้วยความ ชำนิชำนาญมีสัตมีความชำนาญในการที่จะมีศรัทธาควรจะทำบุญแบบไหนควรจะช่วยเหลือคนแบบไหนถึงจะได้จังหวะดี ความเพียรก็เหมือนกันเพียรเนี่ยไหนที่มันไม่เหนื่อยไม่หนักเพียรแล้วรู้สึก สบายสบาย มีเทคนิคในการเพียร แบบทำงานยังไงทำงานทั้งวันโดยที่ไม่เหนื่อยไม่หนักเลยก็มีเทคนิคในการทำทำไปเบาไปสบายไปทำสมาธิไป ศรัทธาและความเพียรจึงเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ไอ้ความเพียรที่ถูกต้องไปยังไงหนึ่ง ระวัง ระวังในสิ่งที่มันจะทำให้เรา ไม่สบายกายไม่สบายใจอย่าให้มันเกิดทำไปแล้วรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจ ผ่อนแก้ไปก่อน จะไปดัน แต่หมายความว่าพอไม่สบายกายไม่สบายใจหยุดเลยไม่ใช่นะแต่ไว้แก้ไปก่อนแก้ทำให้มันเกิดความสบายกายทำเนี่ย แก้สักพักอ้าว แก้ไม่หมายความว่าหยุดก็ทำนั่นแหละแต่ว่ามีวิธีแก้ในการทำนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าการที่เกิดความไม่สบายใจไม่สบายใจไม่แก้ตรงนั้นเขาเรียกว่าไม่ระวัง ไม่ระวัง สิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายเนี่ยให้ระวัง สิ่งที่เป็นบาปให้ระวังตรงนั้นโอ้มันไม่สบายฉันหยุดฉันไม่ทำดีกว่าฉันนอนหลับสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่อันนี้เรียกว่าไม่ได้ระวังเหมือนกัน พอออกจากอันหนึ่งไปติดใส่อันหนึ่งพอออกจากอันหนึ่งไปติดใส่พอออกจากอกุศลอันนี้ไปติดอกุศลตัวนั้น พอเรารู้ว่าตัวกายตัวใจคันนี้มันไม่สบายทั้งกายทั้งใจมันเป็นอกุศล ดูว่าทำให้มันสบายได้อย่างไร ใจที่มันกำลังขุ่นอยู่คันนี้ทำให้มันสบายใจได้อย่างไร ต้องเก็บอารมณ์สักสิบวันถึงจะสบายใจ อันนี้ก็ไม่ถูกนะ เพราะจิตใจของเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ทันที อย่างพระองคุลิมานใช่ไหมเป็นโจรมาแท้ๆพอพลิก แค่ไม่ถึงชั่วโมง เป็นพระอริยะเลย เพราะถ้าไม่สบายใจมันมันแก้ไขถ้าหากแก้ไขเป็นมันแก้ไขได้ไวมากแค่แป๊บเดียวก็คนละเรื่องละ นะแต่ถ้าหากว่ากายเนี่ยมันไม่สบายกายบางครั้งเราต้อง ต้องผ่อนต้องพักให้มันเพราะว่ามันปรับได้ช้าเพราะร่างกายของเราเป็นมวลสาร ที่มีการ ปรับเปลี่ยนได้ได้ช้า จิตของเรามันมีมวลสารที่ละเอียดมากมันปรับเปลี่ยนได้ไวจิตของเราจะไปกรุงเทพเนี่ยมันไปถึงกรุงเทพตั้งหลายรอบแล้ว แต่กายของเรายังไปหาซื้อตั๋วไปจองตั๋วไปขึ้นรถท่าโน้นท่านี้ก็จะไปตั้งหลายวันก็ถึงใช่หลายชั่วโมง แต่จิตมันไปหลายรอบแล้วเพราะอะไรมวลสารของจิตมันละเอียดกว่ามันก็ไปได้ไวไปได้สูง นะ ถ้าหากว่าเราจะ เอาฟืน ไปหุงข้าว โดยที่ไม่เปลี่ยนมวลสารของฟืนเนี่ยให้เป็นความร้อนเสียก่อนฟืนก็ทำให้ข้าวสุกไม่ได้ใช่ไหม มวลสารของความร้อนคือไฟเนี่ยเป็นมวลสารที่ละเอียดของฟืน ลำพังฟืนเนี่ยมันหุงข้าวไม่ติดเพราะมวลสารของมันต่ำแต่พอเปลี่ยนมวลสารของมันเปลี่ยนหมายความว่ามันจะครบเพิ่มกำลังให้มัน เปลี่ยนฟืนให้เป็นไฟ เป็นก็ทำให้สำเร็จประโยชน์ ร่างกายและหัวใจของเราเป็นมวลสารที่หยาบ แต่พอเอามาใช้ พลังคือความรู้สึกตัวที่มันมากับกายกับใจนี้มาเปลี่ยนเป็นตัว จิตตัวอารมณ์ตัวสติตัวสมาธิปัญญามันก็เป็นมวลสารที่ละเอียดขึ้นไปสามารถพลิกเปลี่ยน อกุศลให้เป็นกุศลได้ทันที นะ ดังนั้นเองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สัมผัสได้ มันมันไม่ใช่เป็นเรื่องสลับซับซ้อนอะไร แต่เนื่องจากว่า ศรัทธาและความเพียรของเราเนี่ยถ้ามันไม่ตั้งมั่นนะ ดูมันเป็นเรื่องยากไปหมดอ่ะ ถ้ามันไม่ตั้งมั่นแล้วก็ไม่ถูกต้อง ฉันศรัทธาในการที่จะยกมือ ถ้ามันไม่ยกเนี่ยรู้สึกมีปัญหาเยอะเลย ถ้ายกเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยปัญหาสารพัด ฉันศรัทธาที่จะนั่งหลับ ถ้าไม่ได้นั่งหลับในปัญหาเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นศรัทธาและความเพียรต้องปรับให้ถูกต้อง นะถ้าปรับไม่ถูกต้องมันก็จะไปติดอยู่แค่นั้นลักษณะนั้นก็เรียกเป็นวิบากกรรม เป็นอนุสัย ซึ่งแก้ยาก ก็ต้องปล่อยไปตามวิบากกรรมจนกว่าวิบากกรรมจะเบาบาง อันนี้คือพูดถึงเรื่องคนที่เขาติดอารมณ์เรา ใครติดมาจากทางไหนมาให้มาถามหลวงพ่อมาหาหลวงพ่อแก้เหมือนกับหลวงพ่อนี่จะแก้ได้ทุกเรื่องไม่ใช่หลวงพ่อก็บอกวิธีการเข้าไปเออทำอย่างนี้ก่อนนะ ลองทำดูถ้าเขาไปทำไปแก้ไม่ได้เอาตัวจริงมานะพอเอาตัวจริงมาทีนี้ก็เรียกว่าได้เลยลุยกันนะ อย่างน้องน็อตเนี่ยมาตอนแรกนี่ใช้ไม่ได้เลยโอ้เดี๋ยวนี้ใช้ได้เยอะนะแก้กันไปแก้กันมาเออน้องน็อตก็มีชีวิตมีความสุขขึ้นมีความสงบขึ้น แถมแก้ทางครอบครัวได้อีกต่างหากนะ เพราะฉะนั้นมันรู้วิธีแก้ไม่ยากนะเพราะอะไรเพราะเราฝึกวิธีแก้ ในตัวของเราตลอดเวลา แล้วโครงสร้างของเรามันต่างกันไหมธาตุสี่ขันธ์ห้าต่างไหม อายตนะหก ไม่ได้ต่าง ใช่ไหมกายใจ รูปกายเวทนา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ได้ต่าง มันเป็นโครงสร้างอันเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราชำนาญในเรื่องของเราเนี่ยเรื่องของผู้อื่นมันก็ชำนาญไปด้วยนะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะ เพราะฉะนั้น เวลา ไปทำการทำงาน ให้ถือว่ากำลังปฏิบัติธรรม ถ้าหากเราเราเราเป็น และขณะที่เราปฏิบัติธรรมก็คิดว่าเรากำลังทำงานเหมือนกัน บางคนเข้าใจไม่ถูกขณะปฏิบัติ <coughs> ก็นึกเอ๊ะคนงาน <coughs> คนนั้นทำงานอย่างนี้คนนี้ทำงานเราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยออกไปทำงาน ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ชำนาญนะก็ไม่อยากทำงานอย่างเงี้ยผิดละ แต่ถ้าหากคนที่ชำนาญทำงานก็เป็นการปฏิบัติธรรม แล้วคนที่ปฏิบัติธรรมตนเองก็กำลังทำงานหนักเหมือนกันแต่ทำงานคนละแบบในฐานะผู้ใหม่ก็ทำงานแบบนี้ไปก่อนคือเดินจงกรมสร้างจังหวะไปก่อน ในในฐานะคนเก่าเป็นงานเป็นชำนาญแล้วก็เอาวิธีการปฏิบัติ ไปลงในงาน และเมื่อไรเสร็จจากงานก็กลับมาปฏิบัติเหมือนเดิมนะไม่ใช่เออฉันทำงานเป็นแล้วไม่ต้องปฏิบัติก็ได้อันนี้ก็ผิดอีก นะ เพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับว่าทุกวันเรามีงานแค่สองอย่าง คือ คนเก่า คือตั้งใจปฏิบัติตั้งใจทำงานปฏิบัติไปด้วยในงานคนใหม่ตั้งใจปฏิบัติ ตั้งใจปฏิบัติให้เข้าใจ แต่หลวงพ่อไม่ต้องไปสั่งว่านี่เธอต้องไปไม่ต้องเพราะอะไรเราพูดกันทุกเช้าทุกเย็นพอแล้ว ถ้าเรามีศรัทธาที่จะทำ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีศรัทธาที่จะทำพูดกันทุกชั่วโมงก็ไม่ทำอยู่ดี เพราะนั้นศรัทธาและความเพียรมันเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าเกิดขัดข้องด้านเทคนิค เอออย่างนี้มาถามหลวงพ่อได้เอ๊ะผมว่าผม ปฏิบัติแล้วง่วงผมก็แก้กันอย่างที่หลวงพ่อบอกผมก็ยังแก้ไม่ตกทำไง วันนั้นน้องนุถาม เอ๊ะผมง่วงทั้งวันหลวงพ่อผมแก้ไม่ตกอ้าวนุ ง่วงทีไรนี่ถึงหันหลังเข้าเสานะเกาหลังเอาหลังถูกับเสา น้องนุกแก้ปรากฏว่าตอนนั้นมาไม่ง่วงเลยนะฮะ <laughs> ง่วงทีไรหันหลังเข้าเสา ถูหลังเข้าเสา จนเสาตรงนั้นเกลี้ยงแล้วมั้งนุ อย่าง <laughs> นี่บางทีเราคิดไม่ออกแก้ง่ายๆของยากๆแก้ง่ายๆแต่ว่าถ้าเราไม่มีทักษะมันแก้ไม่ได้ เพราะอะไรข้างหลังเนี่ยมันเป็นแผงรับวงจรของพลังงาน นะอาจารย์ นันจะไปบิณฑบาต นิมนต์เลยนะ กำนันดาไปส่งท่านหน่อย หรือ ลุงลุงรันก็ได้ไป ลุงรันไปส่งเพราะว่าท่านถือบิณฑบาตเป็นวัดถ้าเกิดไม่ได้บิณฑบาตท่านไม่ฉันนี่ยุ่งเหมือนกันนะ <laughs> ก็นิมนต์นะครับ ก็ ลุงรันไปเตรียมรถไปส่งท่าน ถ้าใครจะไปกับท่านบ้าง หลวงตาสององค์ นอกนั้นก็จะได้ทำงานต่อ แต่สำหรับ ฝนตกนะฮะวันนี้ถ้าฝนหยุดตกถ้าเกิดไปกลางทางฝนตกทำไง ก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะ ครับครับหยุดแล้วครับ ลุงรันจะนันนิมนต์เลยถ้าจะไป แต่ฝนตกมาโทษผมไม่ได้นะ เอาอะไร
น้ำ
เอาไม่ใช่ไฟ ก็ไม่เอาไฟมาให้หลวงพ่อคนเดียว ตกลงนะอ่าเรากราบพระพร้อมกัน